มหนึ่งทับสอง สวัสดีค่ะปาล์ม ปาล์มได้ยินไหมอ่ะสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีนะคะทำไมวันนี้มีแค่สี่คนหายไปไหนหมดเลย มีใครบ้าง
ยังตื่นไม่ทัน
เพื่อนหาย อ่ะมุตา โอเคมุตามา ปาล์ม ปัญญา โอ้โห มีแค่สามคน อ่ะสามคนก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเพื่อนก็อาจจะแบบไปเปิด YouTube เรียนย้อนหลังก็ได้นะคะสามคนนี้อ่ะมิถามเลยว่า ใครมีงานค้างบ้างคะ มีงานค้างที่ยังไม่ส่ง มีไหมเอ่ย เอาที่แบบตัวเองรู้ตัวก่อน มีไหม
ว่ามีนะคะ
ไม่มี มุตาไม่มีแล้วใช่ไหมคะ มุตาเคลียร์งาน
หนูบอกว่ามีค่ะไม่ได้บอกว่าไม่มี
มีไหม คนอื่นมีไหมคะ
มีอยู่ค่ะ
อ่ะปัญญามีใช่ไหมลูก
มี
มีวิชาอะไรบ้างอ่ะลูก ที่หนูยังไม่ส่ง คณิตศาสตร์ ใช่ไหมคะ
คณิตวิทย์ไทยประมาณเนี้ยค่ะ
คณิตวิทย์ไทย โอ้โหปัญญาคณิตศาสตร์
จะมีเยอะกว่าก็ได้
คณิตศาสตร์ของหนูทั้งเพิ่ม คณิตศาสตร์เพิ่มเติมหนูอ่ะ หายไปเยอะมากเลยค่ะ หนูมีแค่อันเดียวเองที่มิส่งให้ จำได้ใช่ไหมคะ ที่มิส่งเข้าไปในไลน์ให้ ใช่ไหม ปัญญาต้องตามวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกับวิชาพื้นฐานนะคะ
ที่ คะคณิตศาสตร์เพิ่มเติมหนูส่งเพิ่มไปแล้วนะคะ
คณิต อ๋อ หนูส่งเพิ่มไปแล้วแต่ว่า อันนี้น่าจะเป็นตอนที่หนูยังไม่ส่ง อ่าไม่เป็นไร ต่อไปวิชาภาษาไทย อ่าวิชาภาษาไทย หมูตาก็มีค้างอยู่นะคะ ปัญญามีค้างอยู่นะลูก งานที่มิสแอนเขียนมาให้แล้วว่ามีงานอะไรบ้าง งานที่เท่าไหร่บ้าง งานที่สิบเจ็ด สิบ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย หนูทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะ งานที่สิบเจ็ด ยี่สิบ คืองานอะไร ทราบอยู่แล้วใช่ไหมลูก หรือว่าไม่ทราบ ไม่รู้ อ่ะปาล์ม
ค่ะ ทราบค่ะ
ไหนดูของปาล์มซิว่าปาล์มมีงานค้างวิชาอะไรบ้าง อ่ะ ปาล์มคณิตศาสตร์ครบ โอเค ไหนดูซิน้องปาล์มวิทยาศาสตร์น้องปาล์มมีไหม ไม่มี ปาล์มไม่มีงานค้างเลย เก่งมาก เยี่ยมมาก
งานค้างเยอะมากค่ะ
เยอะมากตรงไหนไม่มีเลย ไม่มีชื่อหนูเลย
การบ้านก็เยอะเยอะ
การบ้านก็เยอะเยอะ
ทำวิชา
การบ้านเยอะไง แต่หนูก็เลยไม่มีงานค้างเลยไงคะ เพราะหนูทำครบทุกอันเลย ไม่มีชื่อหนูเลย คนอื่น อ่ะ อ๋อ น้องปามีอันนี้ชิ้นงานสอบปลายภาคประดิษฐ์เครื่องกรอง สารแขวนลอย ถ่ายวิดีโอส่ง น้องปาล์มทำหรือยังคะ ชิ้นงานปลายภาคทำหรือยังเอ่ย ไม่มั่นใจไปดูนะ ใครที่เหลือนะลูกอ่ะปกป้องเพิ่งเข้ามา ปกป้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับมิตร
สวัสดีครับ อาทิตย์นี้นะลูกเป็นอาทิตย์สอบสอบนอกตารางนะคะจำได้ใช่ไหมอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สอบนอกตารางนะคะ ตารางยังจำได้ใช่ไหมลูกตารางนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมีเปิดให้ดูเลย ดังนั้นเตรียมตัวด้วยนะคะ วันพุธมีสอบนอกตารางสองวิชานะคะ ก็คือวิชาทัศนศิลป์กับวิชาสุขศึกษา ไม่ทราบว่าสองวิชานี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง มีใครทราบไหมคะ ในห้องทัศนศิลป์
ทัศนศิลป์ให้น่าจะเป็น present มั้งคะ
อ๋อทัศนศิลป์น่าจะเป็น present ไม่ได้ต้องใช้ชิ้นงานอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาสเตอร์ให้เตรียมตัวทำอะไร
มันเป็นชิ้นงานที่สัปดาห์ที่แล้วมาเซอร์ให้ทำค่ะ
ให้ให้ทำอะไรลูก เตรียมกันหรือยัง
ค่ะ
เตรียมแล้วใช่ไหมอ่ะ แล้ววิชาสุขศึกษาล่ะคะ
เป็น
มาสเตอร์ให้ทำอะไรคะจำได้หรือเปล่า มาสเตอร์ให้สั่งให้ทำอะไรลูกวิชาสุขศึกษา มาสเตอร์แขกให้ทำอะไรคะจำได้ไหม ไม่ตอบไม่ได้ อ่ะ ไม่รู้ ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมจะสอบในวันพฤหัสที่เจ็ดก็จะมีคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ภาษาจีนแล้วก็วิชาพละศึกษานะคะ วันศุกร์จะมีวิชาเดียวก็วิชาดนตรีสากลนะลูกนะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่มิตรอยากจะแจ้งก็คือตารางสอบ เรายังใช้ตารางสอบในตารางตัวนี้อยู่ไหมคะ ลองดูวันและเวลาดูซิว่าเรายังใช้อันนี้อยู่ไหม ไหนลองดูให้มิดหน่อย ใช่ไหมคะ ใช้อันนี้อยู่ไหมลูก ไหนใครตอบมิดได้ ไม่มี หนูไม่ได้ดู อ่ะ ตารางสอบในตารางที่มิดเคยส่งให้หนูคืออันนี้ใช่ไหมลูก อันนี้นะคะ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า อันนี้ยกเลิกไม่เอานะคะ ไม่ใช้ ลบออกจากลูกของหนูได้เลยถ้าหนูบันทึกไว้ สิ่งที่จะใช้คืออันนี้นะลูก อันใหม่ อันนี้ อ่ะ หนูดูซิความแตกต่างระหว่างอันแรก อันแรกเมื่อกี้ อันแรกเมื่อกี้กับอันนี้มันแตกต่างกันยังไง อ่ะ เดี๋ยวดูดูอันแรกนะ อันแรกคืออันนี้คืออันที่หนึ่งที่มิเคยส่งให้หนู อันนี้
อ๋อก็คืออันที่สองเนี่ยมันไม่มีเบรกไหมมันไม่มีการเบรก
มันมีอะไรคะ
มันไม่มีการเบรก
ไม่มีเบรกให้เลยค่ะ
มันไม่มีการเบรก แล้วมันมันต่างกันยังไงลูกดูดูที่นาทีสิลูกดูที่นาที
มิดไม่ไม่คิดจะให้เราเบรกบ้างเหรอมิด
หนูดูดีๆก่อนเดี๋ยวมิตรจะอธิบายให้ฟังเนี่ยอ่ะหนูดูที่นาทีสิลูกเวลามันต่างกันใช่ไหมคะ
ให้นาทียาวขึ้นค่ะ
อ่าเวลามันยาวขึ้นใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้ฟังเมื่อกี้ป๊าป้าบอกว่าไม่คิดจะให้เราเบรกบ้างเหรอครับไม่คิดจะให้หยุดบ้างเหรอหนูฟังดีๆนะคะปมหปและมหนึ่งทับสองทุกคนต้องฟังดีๆนะคะเวลาที่ให้ในการทำข้อสอบเวลาจะเพิ่มมากขึ้นเวลาพักเบรกของเราก็จะไม่มี ดังนั้นสมมติอ่ะมีสมมุตินะคะ สมมุติว่ามุตาตื่นไม่ทัน วันแรก วันที่สิบเอ็ดมุตาตื่นไม่ทันตอนแปดโมงมุตาตื่นอีกครั้งหนึ่งตอนเก้าโมง เวลานี้เขาให้เวลามุตาทำสองชั่วโมง แต่มุตาคิดว่าวิชาภาษาไทยชั่วโมงเดียว ชิวๆมุตาทำได้ชั่วโมงเดียวชิวๆห้าสิบนาทีก็ทำเสร็จ มุตาว่าไม่ตื่นหรอกแปดโมงจะไม่ทำฉันจะตื่นตอนเก้าโมงมันจะได้สดชื่นนิดนึง แล้วแต่หนูแต่เวลาที่ให้มานะคะ ในช่วงเวลานี้หนูต้องเข้าไปทำให้เสร็จ เขาให้เวลายืดไว้ เพราะว่าเผื่อบางคนตื่นไม่ทัน บางคนมีปัญหาอินเทอร์เน็ตที่บ้าน ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในตอนนั้นเข้าอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไร เขาก็เลยยืดเวลาให้หนูอยู่ในสองชั่วโมงนี้ แต่หนูต้องเข้าไปทำวิชาภาษาไทยให้เสร็จนะคะ เวลาเบรกอ้าวถ้าสมมุติปกป้องบอกว่า ภาษาไทยคำตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงแปดโมงครึ่งปกป้องก็ทำเสร็จแล้วครึ่งชั่วโมง ไม่ไม่ยากนะเวลาเบรกของปกป้องก็ตั้งแต่เก้าโมงแปดโมงครึ่งจนถึงสิบโมงอ่ะนั่นนะคือเวลาเบรกของปกป้องเลย เพราะปกป้องทำเสร็จกี่โมง ปกป้องก็ส่งแล้วก็ออกจากระบบ แล้วปกป้องก็เบรกได้ แล้วก็รอสอบวิชาต่อไปแบบนี้ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมอ่าในเวลาสองชั่วโมงที่เขาให้หนูทำนั่นเป็นเวลาที่เผื่อไว้ให้สำหรับเพื่อนที่เขามีปัญหาด้วย หรือตื่นไม่ทันหรือมีปัญหาสุดวิสัยที่มันต้องแก้ตอนนั้น เราก็สามารถเข้าไปทำในเวลานั้นได้นะคะ หนูเข้าไปไปทำในเวลาระหว่างได้ เมื่อกี้อย่างจะมุตา เมื่อกี้มุตาตื่นไม่ทัน มุตาตื่นตีเก้าโมง อ่าเก้าโมง มุตาก็เข้าไปทำตอนเก้าโมงถึงสิบโมง มุตาว่าทำเสร็จแต่เก้าโมงครึ่ง มุตาจะส่งได้เลยไหม ส่งได้เลยนะคะ ถ้าหนูเข้าไปทำตั้งแต่แปดโมง หนูบอกว่าครึ่งชั่วโมงทำเสร็จ หนูอยากจะกดส่งแล้วอ่ะ หนูไม่อยากรอถึงสิบโมง ได้ไหม ได้ค่ะ ทำเสร็จตอนไหนกดส่งตอนนั้นเลยได้ แต่ว่าวิชาต่อไปหนูต้องเข้าให้ตรงเวลานะคะ เข้าให้ตรงเวลา ออกก่อนได้ ออกก่อนได้ สมมุติหนูทำเสร็จ หนูอยากพักเบรกแล้ว หนูออกก่อนได้นะคะ มีเวลาให้หนูทำเยอะ ดังนั้นต้องใช้เวลาให้คุ้มในการทำนะคะ หนูดูเลย เพราะว่าทำไม เวลาที่ใช้ในการสอบนะลูกนะ คุณครูเผื่อไว้ให้แล้วนะคะ ทางโรงเรียนได้เผื่อเวลาให้หนูตื่นให้หนูอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่กำหนดให้ หนูดูดีๆนะคะ วันจันทร์ก็จะมีสอบแค่สามวิชา ก็จะมีวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ อ่ะ มีทั้งหมด สามวิชานะคะ มีเวลาแล้วแต่อันเลย นี่เห็นไหม เวลาแล้วแต่อันก็จะเป็นแบบ เวลาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีทุกวิชาเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็คือประมาณ สอง ชั่วโมงนะลูกนะ อ่ะ เดี๋ยวนี้ขอโทษมาหลุด อ่ะ ทีนี้ต่อไปวันพุธที่ สิบสาม วันพุธที่ สิบสาม ก็จะมีทั้งหมด สี่ วิชานะคะ สี่ วิชา วิชาละ เก้าสิบ นาที วิชาละ เก้าสิบ นาทีหนูดูนะ จำนวนข้อยังเหมือนเดิมแต่นาที เวลามันจะเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปวันศุกร์วันสุดท้ายของการสอบนะคะ จะเป็น แปดโมงถึงสามโมงวิชาละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจะมีแค่สามวิชาเท่านั้น ทีนี้หนูดูหมายเหตุข้างล่าง หนูเห็นไหมหมายเหตุตัวสีแดงๆ เขาบอกว่าอะไร ลองดูซิ ไหนใครลองอ่านให้มิดหน่อย เห็นหมายเหตุด้านล่างไหมคะ เห็นหมายเหตุด้านล่าง
เห็นค่ะ
อ่า เห็นไหนลองอ่านให้มิดหน่อยได้ไหมคะ ว่าเขาบอกว่าอะไร
วันที่ สิบสอง และ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝ่ายวิชาการจัดตารางทบทวนความรู้ก่อนสอบรายวิชาที่จะสอบในวันถัดไป ตามตารางที่กำหนดค่ะ
อ่า ค่ะ หนูไม่ได้ว่าไม่ได้ต้องเรียนตะไม่เขาไม่ต้องเรียนตรงตาราง ไม่ได้ต้องใช้ตารางเรียน มันจะมีตารางเรียนทบทวน สมมุติว่าวันนี้คือวันจันทร์หนูสอบอยู่ แล้วพรุ่งนี้คือวันอังคาร แล้ววันพุธหนูมีสอบวิชาสังคม วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ ทางโรงเรียนก็จะจัดตารางเรียนที่เป็นวิชาสังคม ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ จัดทบทวนให้หนู เพราะหนูจะได้เอาเนื้อหานี้ไปสอบในวันพุธพอวันพฤหัสหนูว่างอีก หนูต้องทบทวนของวิชาคณิตศาสตร์สังคมภาษาอังกฤษของฉบับที่สอง แบบนี้ โอเคนะคะ ทีนี้หนูสอบเสร็จวันสุดท้ายวันที่สิบห้า เมื่อคาบที่แล้วมีบางคนถามมิตรว่าปิดกี่วัน ใช่ไหม เหมือนห้องนี้เคยถามมิตรว่าปิดกี่วันเปิดวันไหน ปิดกี่วันเปิดวันไหน ตามประกาศเดิมก่อนนะลูก ตามประกาศเดิมจะเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วันที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายน ก็คือปิดตั้งแต่วันที่สิบหกตุลา เราไม่นับสิบห้า เพราะสิบห้าหนูยังสอบอยู่ ก็คือปิดตั้งแต่วันที่สิบหกตุลา จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลา แล้วเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน อันนี้คือตามตามเดิมก่อนนะ ตามประกาศเดิมที่โรงเรียนเคยประกาศ แล้วก็ตามที่รัฐบาลเคยประกาศไว้ก่อนนะคะ หนึ่งพฤศจิกายน แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร ไปมากกว่าหนึ่งพฤศจิกาหรือเปล่า อันนั้นเดี๋ยวหนูรอทางโรงเรียนประกาศอีกครั้งหนึ่ง แต่หนูรู้ได้แน่นอนเลยว่าหนูจะปิดตั้งแต่วันที่สิบห้าที่หนูสอบเสร็จเลยนะคะ จนถึงสิ้นเดือน อันนี้คือไว้ก่อน แต่จะปิดไปมากกว่านั้นไหม ก็ต้องรอประกาศจากโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมีจะส่งให้ ถ้าทางโรงเรียนประกาศแล้วว่าหนูจะต้องได้หยุดเรียนวันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นตารางใหม่ เดี๋ยวมิจะส่งเข้าไปให้นะคะ ตารางเก่าอันนี้หนูลบออกได้เลย ไม่ใช้นะคะ ตารางเก่าที่มีพักเบรกมีอะไรอย่างนี้ ไม่ใช้นะลูกนะ ให้ใช้อันนี้แทน จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า ปกติเหมือนเดิม แต่แค่เวลาเปลี่ยนวิชาก็ยังคงเดิมอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตารางที่ต้องเรียนชดเชย ไม่ใช่เรียนชดเชย ตารางที่ต้องเรียนทบทวนนะคะ ของวันที่ สิบสอง สิบสี่ เดี๋ยวมิดทางโรงเรียนแจ้งมาแล้วเดี๋ยวมิดจะส่งให้นะคะ ว่าหนูวันที่ สิบสอง ต้องเรียนอะไรบ้าง แล้วก็ สิบสี่ ต้องเรียนอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยภายในสัปดาห์นี้สิ่งที่หนูต้องเตรียมและส่งงานนะคะ หนึ่ง วิชาของ Master of วิชาสังคมใช่ไหมคะ Master of ให้เวลาหนูแค่วันที่
ประวัติค่ะ มีประวัติค่ะ
Master of วิชาอะไรประวัติศาสตร์หรือสังคม
Master of สอนประวัติค่ะ
ประวัติค่ะ
อ๋อประวัติศาสตร์อ่ะ
สังคมอาณานิคม
วิชาของ Master of นะคะ ที่เป็นประวัติศาสตร์ Master of ให้เวลาแค่วันที่ ห้า ตุลาคม ซึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคะ ในลูกๆมหนึ่งทับสองบอกนิดหน่อยลูก
สี่ สี่ค่ะ
วันที่สี่แล้วค่ะ
สี่ค่ะ
อ่า Master of ให้เวลาถึงวันที่ห้าก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ Master of ให้เวลาแค่ถึงวันพรุ่งนี้นะลูก ดังนั้นใครที่รู้ตัว รีบถาม Master of เลยว่าหนูยังมีค้างอะไรเข้าไปดูในอัลบั้มในไลน์ว่าหนูยังค้างอะไรอยู่รีบเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว Master of ตัดเกรดตัดคะแนนเพื่อส่งคะแนนเด็กติดศูนย์ติดรอนะคะ ต่อไปวิชาภาษาไทยของมิสแอนมิสได้ส่งให้แล้วว่าใครได้ค้างอะไรบ้าง ได้ดูหรือเปล่าคะ ได้เข้าไปดูไหมอ่ะมิสถามหน่อย ได้เข้าไปดูกันหรือยัง
ดู ดูค่ะ
เบส เบสดูหรือยังลูก เบสอยู่ไหมครับ เบสอยู่ไหมอ่ะเบสได้ดูหรือยังลูกว่าวิชาภาษาไทยหนูค้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ได้ดูแล้วใช่ไหมอ่ะเบสค่อนข้างเยอะนะลูกนะ เบสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้เบสแปดงานเลยนะลูกนะสิบสองสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบแปดนะลูกเบสเข้าไปดูเลยนะคะ ต่อไป ใครอีกมูตาอ่ะมูตาดูแล้วเนาะดูหรือยังลูก มูตาดูแล้วนะคะอ่ะดูแล้ว
ดูแล้วค่ะ
ปกป้อง ปกป้องก็มีค้างนะลูกวิชาภาษาไทยของมิสแอนนะคะ ปกป้อง เต้ เต้ก็มีงานค้างนะครับ
นะครับ
วิชาภาษาไทยของมิสแอนนะลูกนะ เต้ ปัญญาก็มี อ่ะ ที่เหลือไม่มีแล้ว
ครับ
อ่า เข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่ที่มิสส่งให้นะคะ รายชื่ออันนี้ของมิสแอน ต่อไปคณิตศาสตร์พื้นฐานคณิตศาสตร์เพิ่มเติม อืม อ่าต๊อบมี มูตา แน่ มูตาไม่เคยส่งงานเลย ตามทันไหมลูก คณิตศาสตร์พื้นฐาน ตามให้ทันนะ เต้ เต้ก็มี ปัญญาอ่ะปัญญามีกันกวีก็มีนะลูก หนูดูหรือยังลูกกัน กันได้ดู
ดู
ดูที่พี่ส่งหรือยังคะ
ดูดูแล้วครับ
อ่ะดูแล้วครับ ตามหรือยัง เสร็จหรือยังครับลูก
กำลังทำอยู่ครับผม
อ่ากำลังทำรีบทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะคะ อ่า ต่อไป อืม วิชาเพิ่มเติม ไม่ส่งกันเลย วิชาเพิ่มเติม เบส โอ้โห เบสเยอะเลยนะลูก เบส มุตา อันนี้อีก อ่ะ เต้ เต้เหลืออีกแค่ประมาณสองสามชิ้น อ่า ได้อยู่ ปัญญา ปัญญาเยอะนะลูกนะ กัน กันเหมือนจะครบ เหลืออีกประมาณสองชิ้นหรือเปล่าคะ อ่ะ หนูเข้าไปดูนะคะ ตามที่มิสส่งให้เลยนะลูกนะ ตามที่มิสส่งให้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานคณิตศาสตร์เพิ่มเติม วิชาวิทยาศาสตร์ อ่ะ วิชาวิทยาศาสตร์พื้นเพิ่มเติมมิสส่งให้เป็นรายคนเลย มีชื่อเลย เพราะว่ามิสจีส่งมาให้นะคะ จะมีชื่อบอกเลยว่าใครค้างงานอะไรบ้าง อ่ะ ขอยกตัวอย่างอย่างเช่นปกป้อง ปกป้องก็จะมีงานออกแบบกิจกรรมที่หก กิจกรรมที่เจ็ด วาดรูปสิ่งแวดล้อม วาดรูป อ๋อ วาดรูปสิ่งมีชีวิตเซลล์เดี่ยว แล้วก็กิจกรรมที่แปด ชิ้นงานสอบปลายภาค แน่ อ่ะ ปกป้อง อันนี้คือของปกป้อง อันนี้ยกตัวอย่าง ของคนอื่นก็มีนะคะ ดูตามรายชื่อของตัวเองเลย อย่างเต้ อ่ะ เต้มีสิบเอ็ดชิ้นเลยนะลูก คนอื่นก็จะมี อ่ะ ปัญญามีหกชิ้น เจ็ดชิ้น คนอื่นก็จะมีนะคะ หนูดูชื่อของตัวเองได้เลยที่มิสส่งไปให้นะคะ C ก็จะเหลืออีกหนึ่งชิ้นคือกิจกรรมที่แปดกับสอบปลายภาค C ทำหรือยังคะลูก ทำหรือยังลูก C กิจกรรมที่แปด
หนูจะตามเย็นนี้ค่ะ
อะไรนะคะ
หนูจะทำเย็นนี้ค่ะ
อ๋อ หนูจะทำเย็นนี้อ่ะรีบทำเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าอาทิตย์นี้มิสขอเลยว่าเป็นอาทิตย์สุดท้ายของการส่งงานทุกวิชานะคะ เพราะว่าคุณครูทุกท่านจะทำการรวบรวมคะแนนแล้วส่งการติดศูนย์ติดรอให้หนูแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าหนูยังไม่ส่งรายชื่อของหนูลุ้นได้เลยลูกว่าหนูจะเอาศูนย์หรือจะเอารอไปกิน จะเอาอะไรอยู่ในใบเกรดของหนู จะเอาศูนย์หรือจะเอารอ มีสองอย่างให้หนูเลือกแค่นั้นนะคะ ถ้าหนูยังไม่ส่งงาน มีสองอย่างให้หนูเลือก มิดเลยไม่อยากให้มหนึ่งทับสองต้องรอหรือศูนย์นะคะ ให้ตามงานให้ครบนะลูกนะ ตามให้ครบนะคะอ่ะทีนี้มีใครมีคำถามจะถามมิดไหมอ่ะจะถามอะไรมีไหมคะ ตารางสอบบอกไปแล้ว
พี่คะ
เดี๋ยวส่งให้ค่ะลูก
อืมตอนสอบต้องตอนสอบวิชาอะไรต้องเข้าห้องซูมไหมคะ
อ่าตอนสอบนะคะ ต้องเข้าห้องซูมของคุณครูประจำชั้นนะคะ ในวันนั้น แต่ถ้าคุณครูประจำชั้นของหนูมีสอน มันจะมีคุณครูท่านอื่นเข้ามาคุมสอบในห้องซูมให้นะคะ หนูก็ทำเหมือนตอนที่เราทดลองอะค่ะ
โอเคค่ะ
บางคนอาจจะเข้ามาแล้วปิดกล้อง เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกัน มันเปิดด้วยสองจอไม่ได้อะไม่เป็นไร ให้ทำไปพร้อมกันเลย แบบนั้นได้นะคะ เดี๋ยวมิสจะแจ้งให้ว่าตารางคุณครู หรือว่าตารางที่หนูต้องเข้าซูมในแต่ละวันต้องเข้าไปของใคร เพราะว่าถ้าของมิสของมิสยืนหลัก แต่ว่าทีนี้มิสมีสอนน้องนะคะ มีสอนน้องประถมในวันนั้นอาจจะมีตารางสอนที่มันชนกับหนูในการสอบ มิสอาจจะต้องไปสอน
โอเคค่ะ
ของหนูอาจจะต้องไปเข้ากับวิชาอื่น กับคุณครูท่านอื่นแทนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมิสจะส่งให้ เดี๋ยวรอทางโรงเรียนส่งมาก่อนนะคะ ส่วนตารางสอบใหม่เดี๋ยวมิสส่งกลับไปให้ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวหมดคาบ เดี๋ยวออกจากนี้เดี๋ยวมิสส่งให้เลยนะลูกนะ โอเคไหมอ่ะ มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ เดี๋ยวมิสจะให้ไปเตรียมตัวเรียนวิชาแรกเลย เพราะว่าเหลือเวลาอีกนิดนึงแล้ว เดี๋ยวหนูไม่ทัน มีคำถามไหมคะ อ่ะถ้ามีแล้วตอนนี้ยังนึกไม่ออก อยากจะถาม ตอนหลังถามได้ในไลน์มีตอบนะคะ ถ้ากลัวบอกว่าถามกับเพื่อน หนูไม่กล้าพูด ถามเดี่ยวได้ค่ะ ถามเดี่ยวได้ทักทักไลน์ส่วนตัวได้เลยนะลูกนะ อ่ะโอเค ขอให้หนูโชคดีต่อการเรียนในวันนี้ แล้วก็ทบทวนหนังสือเรียนนะคะ ก่อนสอบให้เรียบร้อย แล้วก็รีบตามงานนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้าซูมในวันนี้ ไม่ติดรอไม่ติดศูนย์ตามงานให้ทันทุกวิชานะคะ โอเคไหมอ่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนให้หนูไปเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะลูกมหนึ่งทับสอง
สวัสดีค่ะ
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 อ่าสวัสดีค่ะ